ฉันโกหกก็เชื่อไปได้
สวัสดีค่ะ
แสดงไม่เนียนเลยเหรอ
Sorry sorry ไม่เป็นไรหนูต้องมี
ขอบคุณค่ะ
กัน วันนี้ให้รอไหม
รอเลยครับ
ให้รอได้ใช่ไหม
ดึกมากเลยนะ
ฮะ
ดึกมากเลยนะ
ไม่ว่าไม่ว่า
ลิฟต์หน้า
ไม่ว่าไม่ว่า
เขาว่าลิฟต์หน้า
ไม่ใช่ดึกมาก
ได้ยินว่าลิฟต์หน้า
ไม่จะรอนะ
ขวางทางเขาปะ
เอาหมอ ไหนอะฐานรองฟันอะจะได้ทำเปล่า
น้องเป็นเหน็บปากกาตรงหัว
เอาเชิญน้องมา
เข้าไม่ได้ครับ
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว มาดิ
มาแล้วพี่รีบมาแล้ว
รีบมาแล้ว รีบมาแล้ว เอา
บ๊ายบาย
บายสู้ๆนะ
บายเจอกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เด็กคนนี้
เอาโดมมา
พี่โดม